สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำเรื่อง พระผงสุพรรณนะครับหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อผง ดูนะครับหู ตามที่ชี้นะครับ หูจะเป็น เหมือนเครื่องหมายคำถามแล้วก็จะเรียวลงมานะครับ เรียวลงมาแล้วก็จะมี ย้อนสอนขึ้นเหมือน เบ็ดเหมือนเงี้ยงปลานะครับนะ เหมือนเงี้ยงปลา ส่วนตานะครับหางตา ตรงนี้นะครับที่ชี้ หางตาตรงที่ชี้นี้ ตรงที่ชี้นี้นะครับจะเฉียงขึ้นนะครับจะเฉียงขึ้น เพื่อนๆดูนะครับ พระผงสุพรรณนี้ เป็นเนื้อละเอียดนะครับดินเนื้อละเอียด ไม่ใช่ดินนะครับทำจากเกสรนะครับเรียกว่าเนื้อผงละเอียด นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ พิมพ์ที่เรียกว่าหน้านางคางหนูนะครับคางหนู ครับคางจะแหลมนะครับคางจะแหลม ไม่เหมือนพระ ที่เซียนต้มตุ๋นหล่อกันมา 40-50 ปีนะครับ หูจะใหญ่นะครับปากจะหนา คางก็เป็นเหมือนคางคน ไม่มีครับนี่ดูปากนะครับปากจะ เป็นรอยเหมือน ขีดเขียนเอานะครับแล้วก็เนื้อนะครับเป็นหนังช้างผิวหนังช้างเลยนะครับดูหนังช้างดูเพื่อนๆดูเนื้อนะครับ ดูเหมือนช้าง รายละเอียดสวยงามมากครับ พระแท้ดูง่ายนะครับตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังเรามาดูกันนะครับ จะเป็นลาลักษณ์เป็นรอย นิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือฤาษีผู้ผลิตนะครับแล้วก็จะมีลาลักษณ์ดำลาลักษณ์นี่จะไม่เหมือนพระที่โชว์อยู่ใน YouTube ทั่วๆไปนะครับองค์นี้ ดูลาลักษณ์จะฝังนะครับจะฝังลงไปในเนื้อพระนะครับฝังลงไปในเนื้อพระเลยนะครับไม่จะเป็นค่าเป็นจุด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 นะครับอันนี้จะฝังลงไปนะครับสังเกตดูง่ายนะครับ ลายนิ้วมือนะครับชัดเจนนะครับชัดเจน นะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่หมายเลข 0819553139 นะครับ นี่พระแท้เอาไว้ส่องดูดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับพระผงสุพรรณหนึ่งในเบญจภาคี หน้านางคางหนูนะครับนะผิวหนังช้างนะครับยิ่งดูยิ่งส่องยิ่งสวยนะครับ แชมป์สวยกว่านี้คงไม่มีแล้วนะครับผมว่านะครับ รายละเอียดหูตา นะครับหูตากระพริบเลยส่ององค์จริงจะสวยงามมากนะครับ ครับขอบคุณครับ